ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีครูมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะคะ เรื่องการ Manifest นะคะ หลายคนคงเคยได้ยินเนาะ สมัยนี้เรื่องการ Manifest Manifest เห็นเขาคนเขาพูดถึงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า Manifest หรือการ Affirmation นะคะ ว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะ การ Manifest ก็คือการทำให้สิ่งที่เราปรารถนานะคะ อยากให้มันเกิดในชีวิตจริงของเราผ่านความคิดการกระทำและความเชื่อของเรานะคะ จนมันมาเกิดในชีวิตจริงนะคะ ซึ่งต้องครูต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า สิ่งที่เราปรารถนานะคะ มันเกิดขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกในจินตนาการของเราก่อน ครั้งที่สองคือเกิดขึ้นในชีวิตจริง ตามที่เราปรารถนานะคะ เขาถึงเรียกว่าการ Manifest นะคะ การ Manifest ทำไปเพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้ได้สิ่งที่เราปรารถนาเร็วขึ้นนะคะ โดยที่เราเหนื่อยน้อยลงนะคะ องค์ประกอบของการ Manifest นะคะ มีอยู่สามอย่างก็คือขอเชื่อและรับนะคะ ขอในที่นี้ก็คือการส่งความปรารถนาไปที่จักรวาลนะคะ เชื่อก็คือสิ่งเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่มีข้อสงสัยหรือข้อโต้แย้งเด็ดขาดนะคะ ทันทีที่เราขอก็คือเราส่งคำขอไปที่จักรวาลแล้ว เราจะไม่สงสัยว่ามันจะเกิดยังไง มันจะเกิดเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ถึงจะได้นะคะ เราจะไม่คิดแบบนั้น เราคิดแค่ว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ตามที่เราขอหรือปรารถนานะคะ รับตัวเราต้องพร้อมรับด้วยนะคะ สิ่งที่เราปรารถนามันถึงจะเกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่นอะไรสมมุติ เราเป็นคนโสดนะคะ เราอยากมีความรักที่ดี อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี สมมติเราตั้งใจว่าเราปรารถนาเรื่องแฟน เราก็จะพูดคำขอหรือส่งคำขอไปที่จักรวาลว่า ฉันมีคู่ชีวิตหรือคู่รักที่ดี หรือขอบคุณจักรวาลที่ส่งความรักที่ดีมาให้ฉัน ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เราจะพูดประมาณนี้ เสร็จแล้วยังไงต่อในเรื่องของความเชื่อนะคะ ความเชื่อคือเราต้องรู้สึกว่าเรามีแฟนคนนั้นแล้วอยู่ในชีวิตจริง หน้าตาบุคลิกลักษณะเป็นยังไงนะคะ ถ้าอยากให้ชัดให้เราเขียนในกระดาษเลยค่ะ ว่าลักษณะหน้าตาของแฟนเราเป็นยังไง นิสัยแบบไหน อย่างที่เขาเรียกว่า master list นั่นแหละค่ะ ที่เขาเขียนกันนะคะ ทำไมถึงอยากให้เขียน เพราะว่าการเขียนนะคะ มันจะทำให้เราความคิดเราไม่ฟุ้งนะคะ มันจะออกมาจากความคิดเราตรงๆ แล้วลงไปที่กระดาษผ่านจากมือเรานะคะ การเขียนข้อความมันจะมาจากความคิดของเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้การ manifest สำเร็จผลได้เร็วขึ้นนะคะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือรับนะคะ ตัวเราต้องพร้อมรับด้วย สมมุติว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดี ความรักที่ดีในขณะที่เราเป็นคนโสดอยู่นะคะ เราก็อาจจะต้องมีช่องทางให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราในชีวิตจริงด้วย อย่างเช่น เราอาจจะไปเข้าสังคมบ้างนะคะ เพื่อให้ได้เจอผู้คน หรือเราอาจจะไปเล่นเว็บเดทออนไลน์ เพื่อให้เจอคน จากซีกโลกหนึ่งนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสิ่งนั้นนะคะ มันไม่มีอะไรที่เราปรารถนาแล้วไม่เกิดขึ้นนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าตัวเรานะคะ ไม่ต่างอะไรกับพระเจ้านะคะ อันนี้เราไม่พูดถึงว่าศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะ คำว่าพระเจ้าในที่นี้ก็คือสิ่งที่เป็นพลังงานสิ่งหนึ่งที่ตัวเราสามารถกำหนดอะไรก็ได้ในให้เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ โลกของเราถูกสร้างมาจากตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากจะสอนเรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจและเอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะ การ manifest มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาตินะคะ มันพิสูจน์แล้วในหลักหลักการของวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริงนะคะ มันเกิดขึ้นแน่นอนถ้าคุณเชื่อว่ามันเกิดนะคะ เพราะคนดังระดับโลกหลายๆคนเขาก็ทำเรื่อง manifest นะคะ แค่เขาไม่ได้มาบอกเราเท่านั้นเอง แต่ทุกวันนี้มันเป็นโลกของข่าวสาร เป็นโลกของโซเชียลมีเดีย โลกของความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าเรื่องของการ manifest เป็นเรื่องของพลังงานนะคะ เราอยากได้สิ่งดีๆ เราก็ต้องปรับพลังงานในตัวเราให้เป็นพลังพลังงานบวก พลังงานดีๆนะคะ ครูฝากไว้ให้นำความรู้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองและนำไปใช้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนเอาไว้ครูหาเรื่องดีๆมาสอนให้เรานำไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ครูคิดค่ะ